สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงวัชรพรชัยพลอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงดวงกมลจันทร์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
วันนี้จะมาเสนอศูนย์ถ่ายทอดองค์ความรู้ค่ะ ภายในศูนย์จะมีฐานหลากหลายค่ะ
แล้ววันนี้เราเรียนฐานอะไรกันคะ
วันนี้เราจะมาเรียนฐานเกี่ยวกับเรือโบราณค่ะ ประวัติความเป็นมา เมื่อเวลา 15 นาฬิกาวันที่ 26 เมษายน พศ 2556 มีชาวบ้านขุดพบซากเรือโบราณภายใต้ในบ่อเลี้ยงกุ้ง พบเป็นเรือไม้ตะเคียนทอง ความยาว 12 เมตร กว้าง 1.5 เมตร ลึก 1.5 เมตร ขุดจากไม้ต้นเดียวกัน อายุกว่า 100 ปี สภาพสมบูรณ์ประมาณ 70% ถูกขุดขึ้นมาจากบ่อเลี้ยงกุ้งค่ะ
นายเสกสรรอุบลฤทธิ์อายุ 45 ปี อยู่บ้านเลขที่ 49/2 หมู่ 2 ตำบลบางระกาศ อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ เจ้าของบ่อกุ้งเล่าว่า บ่อเลี้ยงกุ้งตรงที่ดังกล่าว ตนเองเห็นมาตั้งแต่เกิด เนื่องจากเป็นสถานที่ทำมาหากินเลี้ยงชีพมาตั้งแต่สมัยปู่ย่า ไม่เคยสังเกตเห็นความผิดปกติอะไร กระทั่ง 2 ปีแล้วขณะปล่อยน้ำออกจากบ่อกุ้ง สังเกตเห็นไม้ฝังอยู่ก้นบ่อ แต่ก็ไม่สนใจอะไร เนื่องจากคิดว่าอาจเป็นปลีกไม้ ต่อมาก็เริ่มสังเกตเห็นว่าน่าจะเป็นเรือ แต่ก็ยังคิดว่าเป็นเรือพายลำเล็กๆ ธรรมดา กระทั่งเมื่อไม่กี่วันนี้หลังจากจับกุ้งขายหมดแล้ว ก็อยากจะปรับเกลี่ยดินก้นบ่อ เพื่อเตรียมการลงกุ้งรอบใหม่ จึงนำรถแมคโครมาขุด เมื่อขุดลงไปเล็กน้อย จึงรู้ว่าเป็นเรือลำใหญ่ และหากใช้รถแมคโครขุด เรือคงได้รับความเสียหาย จึงให้รถแมคโครหยุดจากนั้นวันนี้ ได้ระดมชาวบ้านช่วยกันขุดขึ้นมาด้วยเสียมและอยากให้เรือสมบูรณ์ที่สุด
จากนั้นลากไปเก็บไว้ที่โรงเรียนวัดบางนางเพ็ง ซึ่งไม่ไกลกับจุดที่พบ เพื่อเก็บไว้ให้นักเรียนและรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้ค่ะ เราขอจบการนำเสนอศูนย์ถ่ายทอดองค์ความรู้ที่ 1เพียงเท่านี้นะคะ และอย่าลืมติดตามชมศูนย์ถ่ายทอดองค์ความรู้ที่ 2 ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ